สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู แอล สี่สิบห้า คันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งเกียร์หลุดนะครับ เกียร์หลุดหลุดเพราะอะไร หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ เดิมๆมาจะเป็นสลักสปริงนะครับแต่ลูกค้า เอา ไปใส่ตะปูนะครับตัวนี้ตะปู แล้วก็ น่าจะ ถอดมาแล้วสลักมันเป็นสนิมนะครับแล้ว ไม่มี ของนะครับ แล้วก็เอาตะปูมาใส่นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เดิมจากโรงงานจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยขีดเส้นมัน แต่ลูกค้าเอาไปผ่านะครับเพราะว่ามันใส่ไม่ได้ ระยะ ฟรีนะครับ ระยะห่างตัวเนี้ย มันหลวมแล้ว ต้องแก้ตรงนี้นะครับ แก้ตรงนี้ เพราะว่ามันมันจะกินนะครับ เนี่ยนะครับมีรอย มีรอยตัดตรงนี้ จากปกติมันจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ เขี้ยวยาวแบบนี้อันนี้ตัดนะครับ ก็ ลองทดสอบดูแล้วนะครับ ก็หลุดจริงนะครับหลุดมัน หลุดขยับมานี่เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันไม่แน่นนะครับลูกค้าใส่ตะปูมานะครับจากปกติแล้วมันจะเป็น เป็นสลักสปริงนะครับสองชั้นนะครับ มันจะแน่นกว่านี้นะครับอันนี้ดูระยะห่าง เนี่ยมันก็หลุดนะครับ มือโดนนิดเดียวก็หลุดแล้ว ก็ วิธีการแก้ไขก็จะ เบิก ชุดนี้มาใหม่นะครับให้ลูกค้าใหม่ นะครับแล้วก็ทำการทดลองทดสอบดู ว่าจริงไหมแต่ จากการวิเคราะห์แล้วก็ เอ่อเป็นตัวนี้นะครับ ก็ แค่นี้แหละครับ สี่ห้าคันนี้เกียร์หลุดนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม